โอเคมา วันนี้กูก็ได้เล่น เค เอฟ ซี ได้สักทีนะ ไม่ นะ ไม่โหลดซาที่ไหนเลยกูได้เล่น ซึ่งวันนี้กูจะมาเอาไก่วิ่งเซ็กนะ
ขอไอซ์วอลหน่อย
เอาไป บอกกูนะ
ขอไอซ์วอลหน่อย
ไม่ใช่กูโดนไปซ้ำเพื่อน โคตร แม่ เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดึงได้ไม่ใช่เหรอ ทำไมมึงไม่ดึงไง แปลกๆนะมึง คือกูจะไปเอาไก่วิ่งแซ่บอ่ะ
ขอบคุณนะ
เอาไม่ได้ว่ะโคตรแย่เลย อ่าเหี้ยแตกอยู่ดีเว้ย อืม อายุโอเคครับคนนี้เขาจะได้โอเค โอเคไปคิด เรียบร้อยเลยโดนไก่วิ่งแค่กินตายแล้วก็โดนซับตกไปไอ้เหี้ย มึงเก่งมาจากไหนนะ เอาน่าเก่งจากไหนไม่รู้แหละแต่ แต่ที่แน่นะ ไม่น่าเหลืออะไรเงี้ย เฮ้ยที่แกยังมีไก่วิกเซฟอยู่อ่ะ เกินไป เอาตัวที่มันก็ได้หรอ เอาล่ะกูต้องไปเอาไก่วิกเซฟก่อน ไอ้เหี้ยนะ ไอ้เบอร์หนึ่งมึงมึงออกจากเกมไปแล้วไม่ใช่เหรอ มึงกลับมาในเกมได้ไงวะ เหี้ย เสียโวไปสองลูกเลย โอเคสวย ไปเร่งมึงอย่าหึงซ้ำซุปกูก่อน
ขอบคุณนะ
เออ <laughs> ซึ่งในนี้มันมันอยู่ข้างอะใต้ดิน อะไร ว่าออกไปไม่งตายหาแน่นอนเลย เชื่อดิ มันอยู่ไหนวะ อยู่ ไม่อยู่นี่ อยู่ไหนวะ โอ้ โอ้โห มีตัวอยู่ข้างบนนะ
ช่วยด้วย
เพื่อน จัดการมันตัวเอียว แล้วแม่งเค <laughs> แปลกๆนะ แปลกๆนะ <laughs> อืม แต่แต่ที่แปลกๆคือกูกดไอโวไม่ได้ เออไม่ อย่าไม่งุนหงิดเลยเอาไอโวส่งลูกวิ่งยนมาก ที่ถูกแล้วที่กูเอาสกิล ไอโวมา โอเค มันมาแล้วเอาขึ้นแล้วไปทำไก่สิบกูชิ โคตรเชี่ยเลยเฮ้ย อืม อืม ว่าแต่มันเข้ามากอดกูตอนไหนวะ อืม คงไม่โดนดักดักข้างนอกใช่ไหม คงไม่โดนหรอกมั้ง อะไรเราต้องออกแล้วเราต้องออก อยู่แล้ว <laughs> ไม่เหลือดิ ไม่เหลือ
พบศัตรูแล้ว
โดนดักทั้งโลกเลย แต่ชินี่ มึงรู้หมด เฮ้ย มึงไปช่วยเบอร์สอง เบอร์สองกูเนี่ยไปช่วยเบอร์สามดิ เชี่ยมึงจะอยู่ข้างในนี้ไปตลอดไปได้ล่ะ แล้วมึงทำอะไรนะ โอ้โห เจริญแล้ว
พบศัตรูแล้ว
ทีมกูยี่ เจอแล้ว เรียบร้อย ซ้ำคืนไง ซ้ำมาซ้ำก็ไปถือว่ากูไง แต่เบอร์หนึ่งนี่แหละ มึงแปลกๆชิบหายเลย แม่งไม่ ดีแสดง มันจะได้โดน เจนายโดนเชมนี่ฮะ ไอ้เชี่ยนี่ไม่ต้องโดนเจนายโดนเจมสักครั้งเลยแม่งกดตีชิบหายเลย เออ ไม่รู้ ไอ้ประตูแบบ เฮ้ย เฮ้ย เกินไปไอ้กล่องนี้มันไม่รู้อ่ะ
ช่วยด้วย
ไอ้กล่องนี้มันทะลุอ่ะ
ขอบคุณนะ
กูวาบเลยไก่วิ่งเซฟกู หยิบมา หยิบมาเสร็จ ทำน้ำแป๊บนึง แม่ง อ่าเหลือสองคนนะ
ของอยู่นี่
แล้วก็จบ นี่ กูได้แต่หือเจริญไหม โอ้โหฮอฮอเลยกูไม่เล่นเลย